บนเส้นทางสู่ชมพูทวีปอันห่างไกล คณะเดินทางได้ย่างเข้าสู่ทิวเขาที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า นามของมันคือ ผิงติ่งซาน บรรยากาศของมันเย็นเยียบ และแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายอาถรรพ์ที่แม้แต่สายลมก็ยังต้องหวาดเกรง ซุนหงอคง ผู้เปี่ยมด้วยพลังที่ฟื้นคืนสมบูรณ์ ยืนสงบนิ่งอยู่บนหน้าผา ดวงตาอัคคีสีทองของเขาสอดส่องไปเบื้องหน้า ความมั่นใจที่เคยสั่นคลอน บัดนี้ได้กลับมาแผ่กระจายรอบกายเขาราวกับรัศมีแห่งเทพสงคราม พลังเมื่อ 500 ปีก่อนที่เคยใช้ถล่มสวรรค์กำลังเดือดพล่านอยู่ในทุกอณูของร่างกาย ที่นี่มีไอปีศาจร้ายกาจนัก เขาเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงไว้ด้วยความตื่นตัว อาจารย์โป๊ยก่าย ซัวเจ๋ง พวกท่านรออยู่ที่นี่ ข้าจะไปสำรวจดูลาดเลาเสียก่อน ไม่ทันที่พระถังซัมจั๋งจะได้ทัดทาน ร่างของราชันวานรก็กลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งทะยานหายลับไปในม่านเมฆ เขารู้สึกได้ ศัตรูในครั้งนี้ไม่ธรรมดา มันไม่ใช่แค่ปีศาจที่มุ่งร้าย แต่เป็นพลังงานลึกลับที่ทรงอานุภาพจนน่าขนลุก และเขาก็คิดถูก ณ ถ้ำเหลียนวาอันโออากลางหุบเขา ปรากฏร่างของอสูรสองพี่น้องผู้ปกครองขุนเขาแห่งนี้ พวกมันคือ ราชาปีศาจเขาเงิน และราชาปีศาจเขาทอง พวกมันไม่ได้มีเพียงฤทธิเดช แต่ครอบครองสมบัติวิเศษจากสวรรค์ถึงห้าชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นมีอานุภาพทำลายล้างชนิดที่สวรรค์ยังต้องสั่นสะเทือน เจ้าลิงนั่นมาแล้ว ปีศาจเขาเงินตวาดลั่น
ซุนหงอคงที่กำลังสำรวจอยู่
สัมผัสได้ถึงกองกำลังปีศาจกระจอกที่พุ่งเข้ามาหาเขา กระบองทองคำในมือขยายใหญ่และฟาดกวาดเพียงครั้งเดียว ปีศาจสมุนนับสิบก็แหลกสลายเป็นผุยผง คิดจะเล่นสนุกกับข้าหรือ แต่ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงในบัดดล
หงอคงเงยหน้าขึ้นด้วยสัญชาตญาณ
ร่างของปีศาจเขาเงินยืนเด่นอยู่บนยอดเขา พร้อมกับชี้มือมาที่เขา
เจ้าลิงโอหัง ข้าจะให้เจ้ารู้ว่าพลังที่แท้จริงเป็นเช่นไร จงมา เขาสุมิซาน เงาขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มันคือภูเขาทิพย์แห่งแกนกลางจักรวาลที่ถูกอัญเชิญมาด้วยอาคม มันทิ้งตัวลงมาด้วยความเร็วสูงสุด หมายจะบดขยี้ทุกสิ่งให้แหลกลาญ
หงอคงคำรามในลำคอ
เขาใช้สองมือยันภูเขาเอาไว้ แผ่นดินใต้ฝ่าเท้าของเขายุบตัวลงเป็นหลุมลึก กล้ามเนื้อทุกมัดบนร่างกายของราชันวานรสั่นสะท้าน นี่คือการประลองพลังกันอย่างแท้จริง
<laughs> ยังมีอีก จงมา เขาเอ๋อเหมย เขาไทซาน ภูเขาศักดิ์สิทธิ์อีกสองลูกปรากฏขึ้นและทับถมลงมาซ้ำ ตุ้ม แรงกดดันมหาศาลบดอัดร่างของซุนหงอคง จมหายไปใต้เงาของมหาบรรพตทั้งสาม <laughs> สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
ปีศาจเขาเงินคำรามอย่างผู้ชนะ
แต่เบื้องล่าง ท่ามกลางความมืดมิด และแรงกดดันที่สามารถบดขยี้เทพเซียนให้เป็นธุลีได้นั้น
ดวงตาสีทองคู่หนึ่งกลับลุกโชนขึ้นมา เสียงอันเดือดดาลดังลอดออกมาจากใต้ภูเขา
อิทธิฤทธิ์แค่นี้ คิดว่าจะสะกดข้าได้อย่างนั้นหรือ แผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ภูเขาทั้งสามลูกถูกพลังมหาศาลจากเบื้องล่างยกขึ้นจนลอยคว้าง
ร่างสีทองของซุนหงอคงทะยานออกมาจากใต้ซากปรักหักพัง สภาพของเขามอมแมมเล็กน้อย แต่แววตากลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งโทสะ
เจ้าปีศาจกล้าดีอย่างไร เขาระเบิดเสียงคำรามแล้วพุ่งร่างเข้าใส่ แต่ปีศาจเขาเงินกลับหัวเราะเยาะแล้วหายตัวกลับเข้าถ้ำไปอย่างรวดเร็ว
มันรู้ดีว่าการสู้ซึ่งซึ่งหน้ากับหงอคงที่โกรธจัดนั้นคือการฆ่าตัวตาย ซุนหงอคงหยุดชะงัก
เขารู้ทันทีว่าศัตรูไม่ได้ต้องการจะสู้กับเขาตรงๆ แต่มันต้องการจะเล่นเกม เกมที่วัดกันด้วยสมบัติวิเศษ
ดี ในเมื่อเจ้าอยากเล่น ข้าก็จะเล่นกับเจ้า ราชันวานรตัดสินใจใช้เล่ห์เหลี่ยมตอบโต้ เขาแปลงกายเป็นนักพรตเฒ่า แล้วเดินตรงไปยังหน้าถ้ำ ไม่นานนัก ปีศาจเขาเงินก็ออกมาพบ ท่านนักพรตมาทำอะไรที่นี่
โอ้ ข้าได้ยินว่าราชาปีศาจแห่งถ้ำนี้กำลังตามหาตัวซุนหงอคงอยู่พอดี ข้ารู้จักมันดี มันคือหลานของศิษย์ข้าเอง ข้าจะช่วยท่านจับมันให้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน
ปีศาจเขาเงินตาลุกวาว
ว่ามา ข้าได้ยินว่าท่านมีน้ำเต้าแดงวิเศษที่สามารถดูดกลืนทุกสิ่งได้ ข้าอยากจะขอยืมมันมาใช้จับเจ้าลิงนั่นหน่อย ปีศาจเขาเงินลังเล แต่เมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้ตัวศัตรูมาอย่างง่ายดาย มันจึงยอมตกลง แต่มีข้อแม้ว่านักพรตต้องสาบานว่าจะนำมาคืน หงอคงแสร้งทำเป็นสาบานอย่างแข็งขันจนปีศาจตายใจ
และมอบน้ำเต้าให้
วินาทีที่ได้น้ำเต้ามาไว้ในมือ ซุนหงอคงก็แทบจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมา
เขารีบเผ่นออกมาทันที แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ ไม่ว่าเขาจะร่ายคาถาใส่น้ำเต้าอย่างไร มันก็ไม่ทำงาน เขาลองเรียกชื่อต้นไม้ใบหญ้า แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะของปีศาจเขาเงินก็ดังขึ้นจากเบื้องหลัง <laughs> เจ้าลิงโง่ น้ำเต้าของข้าจะทำงานก็ต่อเมื่อเจ้าของตัวจริงเป็นผู้ใช้เท่านั้น
หงอคงหันควับ
เขารู้ตัวว่าตกหลุมพรางเสียแล้ว ปีศาจเขาเงินยกแจกันหยกเขียวขึ้นมา มันคือสมบัติอีกชิ้นที่มีอานุภาพเช่นเดียวกับน้ำเต้า
มันเล็งมาที่หงอคงแล้วตะโกนว่า ซุนหงอคง ข้าเรียกเจ้า เจ้ากล้าขานรับหรือไม่ หงอคงรู้ทันทีว่า หากขานรับจะต้องถูกดูดเข้าไปแน่ แต่ด้วยทิฐิและความทรนง เขาจึงตะโกนกลับไปว่า
ข้าอยู่นี่ ปู่ของเจ้าอยู่นี่ไงเล่า
สิ้นเสียงขานรับ พลังดูดมหาศาลก็ระเบิดออกจากปากแจกันหยกเขียว ร่างของซุนหงอคงถูกดูดเข้าไปในแจกันหยกเขียวในพริบตา ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท เขาได้ยินเสียงหัวเราะอย่างสะใจของปีศาจ
<laughs>
ภายในแจกันนั้นมืดมิดและอับชื้น ผนังภายในเริ่มขับของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดออกมา
หมายจะหลอมละลายราชันวานรให้สิ้นซาก แต่สำหรับผู้ที่มีกายาวชิระที่หลอมจากเตาหลอมแปดทิศแล้ว ของเหลวแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ปัญหาคือเขาหาทางออกไม่ได้
คิดจะขังข้าไว้หรือ ฝันไปเถอะ ซุนหงอคงตัดสินใจใช้แผนเด็ด เขาเด็ดขนเส้นหนึ่งออกมา แล้วแปลงเป็นสว่านเพชร พยายามจะเจาะผนังแจกัน แต่ก็ไร้ผล มันแข็งแกร่งเกินไป
เวลาผ่านไปเขารู้สึกได้ว่าอากาศเริ่มเบาบางลง แย่แล้ว ถ้าออกไปไม่ได้ ต้องตายเพราะขาดอากาศแน่ ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย สติปัญญาอันหลักแหลมของเขาก็เปล่งประกายขึ้น เขานึกถึงคำพูดของปีศาจที่ว่า สมบัติจะทำงานเมื่อเจ้าของใช้ นั่นหมายถึงว่าพวกมันต้องมีคาถากำกับ เขาเงี่ยหูฟัง และได้ยินเสียงปีศาจสองพี่น้องคุยกันอยู่ข้างนอก
ปิดผนึกมันไว้อีกสักสองสามชั่วยาม มันคงจะกลายเป็นหนองเลือดไปเอง
งั้นเราไปดื่มฉลองกันเถอะ แต่ก่อนอื่นข้าขอตรวจสอบแจกันอีกสักครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น หงอคงจึงได้โอกาส เขาแปลงกายให้เล็กลงเท่าธุลี และแฝงตัวเข้าไปเกาะอยู่บริเวณฝาของแจกัน เมื่อปีศาจเปิดฝาแจกันเพื่อตรวจสอบ ซุนหงอคงก็เกาะฝาแจกันออกมา และลอยเป็นฝุ่นผงเพื่อหนีไป โดยที่ปีศาจทั้งสองยังคิดว่าเขาอยู่ในแจกัน บัดนี้เกมได้เปลี่ยนไปแล้ว เขารู้แล้วว่าพลังของศัตรูมาจากไหน และรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร ซุนหงอคงไม่ได้มุ่งหน้าไปสู้ แต่เขาเหาะกลับไปหาคณะเดินทางเพื่อแจ้งข่าว จากนั้นแปลงกายเป็นปีศาจสมุนตนหนึ่ง และไปรายงานกับปีศาจเขาทองว่า ท่านราชา แย่แล้ว ซุนหงอคงมันหนีไปได้ แล้วตอนนี้มันกำลังท้าทายท่านอยู่ที่หน้าถ้ำปีศาจเขาทองโกรธจัด มันหยิบเชือกมัดเสียน แล้วรีบวิ่งออกไปทันที
นี่คือสิ่งที่หงอคงต้องการ
เขาแอบย่องเข้าไปในถ้ำที่ตอนนี้เหลือเพียงปีศาจเขาเงินเฝ้าอยู่ตามลำพัง เขาแปลงกายเป็นปีศาจเขาทอง แล้วเดินกลับเข้าไปหน้าตาเฉย น้องรอง แย่แล้วข้าพลาดท่าถูกเจ้าลิงนั่นแย่งเชือกมัดเซียนไปได้ ตอนนี้มันกำลังจะบุกมาแล้ว เจ้ารีบเอาน้ำเต้าแดงให้ข้าเร็วเข้าข้าจะไปจัดการมันเอง ปีศาจเขาเงินไม่ทันได้สงสัย มันรีบส่งน้ำเต้าแดงให้พี่ชายทันที วินาทีที่น้ำเต้ากลับมาอยู่ในมืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับคาถากำกับที่เขาแอบได้ยินมา ซุนหงอคงก็กลับคืนสู่ร่างเดิม แววตาของเขาฉายประกายแห่งผู้ชนะ อะไรกัน เจ้า ปีศาจเขาเงินตกใจจนสิ้นสติ ซุนหงอคงไม่รอช้า เขายกน้ำเต้าแดงขึ้น เล็งไปที่ปีศาจเขาเงิน แล้วตะโกนด้วยเสียงอันดังลั่นสถานไปทั้งถ้ำราชาปีศาจเขาเงิน ข้าเรียกเจ้า เจ้ากล้าขานรับหรือไม่ ปีศาจเขาเงินด้วยความตกใจและสับสน มันเผลอขานรับออกไปโดยสัญชาตญาณ ข้าอยู่นี่ บุ้ม พลังดูดที่คุ้นเคยระเบิดออกจากน้ำเต้า ร่างของปีศาจเขาเงินถูกดูดหายเข้าไปในน้ำเต้าแดงอย่างไร้การต่อต้าน ไม่นานนัก ปีศาจเขาทองที่รู้ตัวว่าถูกหลอกก็รีบวิ่งกลับมา เมื่อเห็นน้องชายถูกจับไปแล้ว มันก็เดือดดาลจนคลั่ง มันชักกระบี่เจ็ดดาวออกมา แล้วพุ่งเข้าใส่หงอคง การต่อสู้ด้วยเพลงอาวุธจึงได้อุบัติขึ้น เสียงกระบี่และกระบองปะทะกันจนเกิดประกายไฟสว่างว่าไปทั่วทั้งหุบเขา แต่บัดนี้ปีศาจเขาทองเหลือตัวคนเดียว และไม่มีสมบัติวิเศษคอยช่วย มันจะเป็นคู่มือของราชันวานอนที่คืนฟอร์มเต็มที่ได้อย่างไร ซุนหงอคงใช้เพลงกระบองพายุล้างบรรพตที่เคยถล่มกองทัพสวรรค์เข้าโรมรัน จนปีศาจเขาทองต้านทานไม่ไหว เมื่อเห็นว่ากำลังจะพ่ายแพ้ มันจึงตัดสินใจใช้ไพ่ตายใบสุดท้าย นั่นก็คือ พัดใบตอง มันสะบัดพัดสร้างพายุไฟมหาศาลหมายจะเผาหงอคงให้เป็นเถ้าถ่าน แต่ซุนหงอคงผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน กลับไม่เกรงกลัว แล้วเดินฝ่าทะเลเพลิงนั้นเข้าไปราวกับเดินในสวนดอกไม้
ภาพของราชันวานอนที่เดินทะลุเปลวเพลิงออกมาอย่างสง่างามทำให้ปีศาจเขาทองตื่นตระหนกจนขวัญเสีย และนั่นคือช่องว่างที่หงอคงรอคอย เขาพุ่งร่างเข้าไป ยกน้ำเต้าแดงขึ้นอีกครั้ง
ราชาปีศาจเขาทอง ปู่ของเจ้าเรียกหา กล้าขานรับหรือไม่ ไม่
อ้าว ไม่กล้าแม้แต่จะขานรับชื่อตัวเองหรือ <laughs> เจ้านี่มันขี้ขลาดตาขาวจริงๆ หงอคงเยาะเย้ย ปีศาจเขาทองถูกหยามศักดิ์ศรีจนทนไม่ไหว มันลืมทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นแล้วตวาดกลับไปว่า ข้านี่แหละ ราชาปีศาจเขาทอง ใครว่าข้าไม่กล้า งุ่ม
และนั่นคือคำพูดสุดท้ายของมัน ร่างของปีศาจเขาทองถูกดูดเข้าไปในน้ำเต้าแดงเช่นเดียวกับน้องชายของมัน ปิดฉากศึกที่ยาวนานและยากลำบากที่สุดศึกหนึ่งลงได้อย่างสมบูรณ์ ซุนหงอคงยืนหอบหายใจเล็กน้อย เขามองดูสมบัติวิเศษทั้งห้าในมือ ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้มาจากพลังทำลายล้าง แต่มาจากสติปัญญาที่ไม่ยอมแพ้ของเขาเอง
ทันใดนั้น แสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ร่างของมหาเทพไท่ซ่างเหล่าจินได้เสด็จลงมา
เจ้าลิงนำสมบัติของข้าคืนมาได้แล้ว
หงอคงจึงได้รู้ความจริงว่า ปีศาจทั้งสองคือเด็กรับใช้ที่ดูแลเตาหลอมยาของไท่ซ่างเหล่าจิน ที่หนีลงมาจุติ
และสมบัติทั้งหมดก็เป็นของมหาเทพท่านนี้ ซุนหงอคงโค้งคำนับและคืนสมบัติทั้งหมดโดยดี เขายืนมองดูมหาเทพจากไป ในใจของเขานั้นได้เติบโตขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้เพียงแต่เป็นพญาวานรผู้แข็งแกร่งอีกต่อไป แต่เขาคือมหาเทพผู้พิทักษ์ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งพลัง สติปัญญา และจิตใจที่เด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคใดๆ ที่รออยู่เบื้องหน้า เพื่อมุ่งไปสู่ชมพูทวีปที่อยู่ห่างไกล และหนทางข้างหน้านั้นยังมีปีศาจมากมายรอเขาอยู่